สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่จอยจะมารีวิวคอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ทานแล้วมัน work มากๆออกตัวก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอยเนี่ยกำลังจะย่างเข้าสู่เลขสามเฮ้ยใจไม่ดีเลยอะแกแล้วผิวของเราอะปีหลังๆมาเนี่ยจอยมีความรู้สึกนะว่าสภาพผิวของเรามันไม่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ผิวไม่ได้ดีเหมือนช่วงแบบอายุยี่สิบต้นๆแล้วอะค่ะช่วงหลังมานี้จอยก็เลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลผิวไม่ว่าจะเป็นการทาครีมบำรุงหรือแม้กระทั่งการบำรุงจากภายในนั่นเองนะคะซึ่งอีกหนึ่งเคล็ดลับที่จอยทำมาโดยตลอดนะคะแล้วจอยรู้สึกว่ามัน work กับตัวจอยเองนะคะนั่นก็คือการดูแลจากภายในโดยการทานคอลลาเจนนั่นเองนะคะซึ่งตัวที่จอยจะมารีวิวในวันนี้ได้แก่ ทาดา ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้คือ iYON Collagen Plus Astaxanthin นั่นเองนะคะตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้นะคะจอนไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทานนะคะแต่ว่าจอนได้รู้จักกับแบรนด์เนี้ยตั้งแต่เมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะคะจอนได้มีโอกาสไปร่วมงานอีเวนต์เปิดตัวคอลลาเจนตัวนี้แล้วก็ได้เอามากลับมาทานที่บ้านนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันดีมากคือทานหมดไปกล่องนึงแล้วเนี่ยจอนรู้สึกว่ามันเห็นผลชัดเจนกับตัวจอนมากๆเลยค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นกำลังจะเข้าหน้าร้อนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยจอนกำลังจะไปทะเลในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจอนก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะไปทะเลหรือว่าไปออกแดดไปเจอแดดเนี่ยผิวเราจะต้องพร้อมคือถ้าเกิดว่าเรามีการบำรุงไม่ว่าจะทาครีมบำรุงหรือว่าทานคอลลาเจนเพื่อเข้าไปบำรุงเสริมสร้างจากข้างในนะคะแล้วถ้าเกิดว่าผิวของเรามันแข็งแรงแล้วเนี่ยผิวมันก็จะมีความพร้อมแล้วก็จะไม่ถูกทำลายมากกว่าผิวที่แบบอาจจะเป็นผิวที่คุณภาพไม่ดีนะคะล่าสุดเนี่ยจอยก็เลยไปหามาทานอีกซึ่งต้องบอกว่าพอทานอีกก็ชอบอีกก็ติดใจอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะว่า iyon collagen ตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไงคือคอลลาเจนตัวนี้นะคะมันจะเป็นคอลลาเจนที่เหมาะกับคนที่วัยเลขสามมากๆเลยนะคะใครที่กำลังจะย่างเข้าสามสิบหรือว่าใครก็ตามที่สามสิบแล้วนะคะไปหามาทานค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสรรพคุณที่เลิศมากๆแล้วก็ส่วนผสมคือแน่นมากๆเลยนะคะและที่สำคัญคือคอลลาเจนตัวนี้ถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนาโดยคุณหมอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าทานตัวนี้แล้วจะปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะถามว่า iyon collagen ตัวนี้ดียังไงนะคะจอต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกับคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดที่เคยกินมานะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่การบำรุงผิวให้ขาวใสอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่ทานแล้วเราจะได้เนี่ยก็คือในเรื่องของริ้วรอยนะคะรอยฝ้ารอยกระจุดด่างดำต่างๆหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าจอเนี่ยผิวดูแบบขาวใสแบบนี้คงจะไม่ได้มีริ้วรอยหรือว่าไม่ได้มีรอยฝ้ารอยกระอะไรแต่คิดผิดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วจอเป็นคนที่ รอยกระเยอะมากโดยเฉพาะเมื่อประมาณปีที่แล้วที่จอยไปเที่ยวทะเลนะคะกลับมาเนี่ยคือกระแบบเป็นหนักกว่าเดิมแล้วก็ผิวคล้ำแบบคือเมื่อก่อนก็เคยไปเที่ยวทะเลนึกออกปะแต่ปีหลังๆเนี่ยพอไปเที่ยวทะเลแล้วทำไมถึงผิวแบบไปไวกว่าเดิมอะไรเงี้ยผิวมันคุณภาพไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆแล้วค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าทานแล้วตอบโจทย์มากๆรอยฝ้ารอยกระแล้วก็ใครที่มีรอยสิวนะคะเป็นสิวเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ช่วยได้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้คือเขามีวิตามินที่ช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทานแล้วเนี่ยนอกจากจะได้ความสวยแล้วยังได้ความฉลาดด้วยนะคะถามว่าผลลัพธ์ของตัวนี้หลังจากที่จอทานแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดแน่นอนว่าคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะต้องช่วยในเรื่องผิวอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะผิวขาวใส ผิวของจอเนี่ยมันจะมีความนุ่มคือผิวมันจะดูมีออร่าแล้วก็เวลาลูบอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันจะละเอียดนะคะส่วนในเรื่องของรอยฝ้ารอยกระเนี่ยคือมันจะไม่ได้ลดแบบเหมือนกับว่าพอเป็นกระอยู่ตรงนี้แล้วมันจะหายไปเลยคือมันไม่ได้หายไปเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะค่อยๆจางลงเพราะเมื่อผิวของเรามันพอมันสว่างขึ้นใช่ไหมพวกรอยริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะสีมันก็จะสว่างขึ้นไปด้วยแต่ว่าเราก็จะยังเห็นอยู่ว่าแบบมีรอยฝ้ารอยกระแต่ว่ามันจะจางลงนั่นเองค่ะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่จอรู้สึกว่าชอบมากๆเลยจอเนี่ยเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าจอได้ทานตัวนี้ไปใช่ไหมแล้วประจวบกับช่วงนั้นเนี่ยจอไม่ได้ไปทะเลแล้วเพราะว่าพอช่วงปลายปีเนี่ยจอก็จะไปเที่ยวแบบเมืองหนาวแทนไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่าประจวบเหมาะพอดีแล้วก็จอมีการแบบว่าบำรุงครีมบำรุงด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผิวของจอเนี่ยขาวสว่างขึ้นคือผิวอะดูใสขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็พวกริ้วรอยรอยฝ้ารอยกระอะไรเงี้ยลดลงด้วยนะคะแล้วก็จอเนี่ยจะเป็นสิวคือปกติแล้วเนี่ยจอสังเกตเพื่อนๆเนี่ยคนอื่นเวลาเขาเป็นสิวมันจะมีสิวที่แบบเป็นรอยสีดำอะทุกคนซึ่งจอเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเป็นสิวแล้วทิ้งรอยเนี่ยรอยสิวของจอจะไม่ดำมันจะเป็นรอยสีแดงๆนะคะแล้วก็จอสังเกตดูเนี่ยมันจางลงเร็วมากๆพอมันเป็นแดงๆสักพักนึงมันก็ค่อยๆจางแล้วก็หายไปเลยในเวลาสักประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะมันก็จะค่อยๆหายไปแต่ว่าอาจจะต้องทานตัวนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของส่วนผสมนะคะทาดานี่ถ้าเกิดว่าพลิกมาข้างหลังกล่องแบบนี้นะคะเราก็จะเห็น ingredient list ของเขาอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่สกัดมาจากปลานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคอลลาเจนสายสั้นค่ะทุกคนเวลาที่เราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะดูดซึมง่ายแล้วก็สามารถนำเข้าไปใช้งานได้ทันทีเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีส่วนผสมอื่นนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณของเราแล้วก็บำรุงสมองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากข้างหลังกล่องตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะสกัดมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมีเมลอนนะคะมีองุ่นมีโสมมีข้าวมีข้าวแดงถั่วเหลือง แล้วก็ acerola cherry นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ เก้า ชนิดได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีส่วนผสมของ astaxanthin นะคะที่ช่วยชะลอวัยนะคะ แล้วก็ลดเลือนพวกริ้วรอยบนใบหน้าของเราด้วย แล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่ใบหน้าหรอกทุกคนทั้งเรือนร่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะบำรุงจากภายใน แล้วก็ส่งผลให้เห็นถึงภายนอกเลยจ้ะ มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่จอร์จคะแล้วมันทานยังไงแล้วมันเป็นอะไรยังไงคะ พอเปิดออกมาเนี่ยจริงๆกล่องนี้นะคะก็จะได้ทั้งหมด สิบ ซองนะคะ นี่เดี๋ยวจอร์จเอาให้ดูซองของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะ น่ารักมากแพ็กเกจเขาจะแบบว่ามีความอะไรประมาณเนี้ยเห็นปะเมื่อกี้จอร์จน่าจะถือกลับหัว โทษทีนี่ค่ะ มันจะต้องถือแบบนี้นะคะ มันดูแบบน่ากินมากเลยเนาะทุกคน แล้วก็เวลาที่เรารับประทานเนี่ยเราก็จะต้องฉีกซองนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ อันนี้ก็สามารถกะเอาได้เนาะว่าเราจะกะปริมาณแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็คนให้เข้ากันจนมันละลายนะคะ แบบนี้เลย ตอนนี้ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตวางช้อนก่อน เดี๋ยวเราจะมาเชียร์กันนะคะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะกลัวการทานคอลลาเจนนะว่าแบบมันอาจจะมีกลิ่นคาวหรือเปล่าคะหรืออะไรเงี้ย จริงๆจะบอกว่า IYON collagen เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นกลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ออกแนวแบบผลไม้อะไรประมาณนี้นะคะ กินง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ นี่พี่จอยแบบทานมาตลอดนะ แล้วก็ช่วงนี้คือแบบน่าจะทานมาได้ประมาณเกือบสัปดาห์แล้วเนาะ โอเคว่าแล้วก็ดื่มเลยนะคะทุกคน เชียร์ค่ะ iyon collagen ยั่วๆจ้า โอเค หลายคนก็อาจจะสงสัยอีกว่าพอดื่มแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถดื่มตอนไหนตอนเช้าหรือก่อนนอนจริงๆอ่ะดื่มได้หมดเลยนะคะทุกคนไม่ต้องซีเรียส ตื่นเช้ามาถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบเออวันนี้ว่างอะไรเงี้ยอยากดื่มก็ดื่มเลยนึกขึ้นได้ก็ดื่มเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอาจจะลืมดื่มตอนเช้าอะไรเงี้ยก่อนเข้านอนก็สามารถดื่มได้นะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ได้มีผลอะไรนะคะสำหรับราคานะคะ ตอนนี้กล่องนี้เนี่ยปกติแล้วเขาจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นรีบวิ่งไปซื้อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่จอยดื่มแล้วพี่จอยรู้สึกว่ามัน work แล้วมันก็เห็นผลกับตัวเองจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนาะ แล้วก็สำหรับสถานที่จัดจำหน่ายต่างๆ ข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวพี่จอยจะใส่ไว้ให้ตรงช่องคำบรรยายด้านล่างละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันด้วยนะจ๊ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าอยากให้พี่จอยมาแนะนำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยจ้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย